หัวใจสู้จริงครับต้องยอมรับว่าครับมวยคู่นี้ เป็นมวย
ดูครับฟันศอกซ้ายเหน็บซ้ายทีหนึ่ง ดูครับ เหน็บซ้ายทีหนึ่งทางด้านชูวิทย์เล็กขวานหน้ากับขวา ขวาไปครับขวางหน้า ดูครับกำปั้นวางขวา แข้งไอ้ ศอกไปทีหนึ่ง เออครับ ซ้ายชูวิทย์ ศอกซ้ายชูวิทย์เล็ก กำปั้นกันด้วยนะครับ ดูครับ ขอบคุณทีมงานบูมเด็กเซียน ขอบคุณทีมงาน ดูครับ ไอ้กำปั้น ยังไม่ท้อครับ เตะขวาจิ้มขวาหมัดมาครับอ้าวกำปั้น ต้องยอมรับหัวใจเลยครับแดงน้องกำปั้น บูมเด็กเซียนหรือว่ากระเป๋าลิกกี้ครับ น้ำเงินคือ ชูวิทย์เล็ก ทีมงานอาศึกมวยไทยพบผู้บรรยายแป๊บหนึ่งครับ ตีเร่งกองรัวยกสุดท้าย ดูครับ กำปั้นนี่แกไม่ท้อครับ
ไปให้แดง สี่สิบเจ็ด น้ำเงิน ห้าสิบ แชมเปี้ยน สามสิบสาม กิโลกรัมของศึกวัน